สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของคุณวารุณีสวัสดิภักดิ์ เธอเชื่อว่านรกและสวรรค์มีจริง โดยให้เหตุผลยืนยันว่า ถึงแม้จะเป็นการสัมผัสเห็นด้วยจิต และสมาธิของตนเองก็ตาม แต่ต้องการนำเรื่องจริงมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อไม่ให้ทุกคนประมาทกับบาปบุญ ดังนั้นจงรีบเร่งเพียรภาวนา ไม่เช่นนั้นทุกอย่างในชีวิตอาจจะสายเกินไป คุณวารุณีบอกว่าปกตินิสัยส่วนตัวเป็นคนที่เชื่ออะไรยากต่อสิ่งที่ไม่อาจจะพิสูจน์ได้ โดยเฉพาะเรื่องการมองเห็นภพภูมิ หรือตาทิพย์หูทิพย์ นอกจากจะไม่เชื่อแล้วยังต่อต้านและบ่อยครั้งก็หลีกเลี่ยงจะไม่เข้าใกล้อย่างเด็ดขาด อยู่มาวันหนึ่งวิบากกรรมตามทัน ทำให้ตนสูญเสียการได้ยิน ความรู้สึกขณะนั้นสูญสิ้น ไม่มีอะไรให้หวังอีกต่อไป จิตใจฟุ้งซ่าน ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว คิดมากจนอยากจะฆ่าตัวตาย โชคดีที่สามีตามไปทันเวลา ก่อนที่เธอจะกระทำอัตวิบากกรรมตัวเอง กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยการกระโดดลงมาจากสะพานกรุงธน ย่านบางพลัด ทำให้เธอมีชีวิตอยู่ดูโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และได้พบสัจธรรมที่ว่า ความสุขไม่เคยอยู่กับใครนาน ความทุกข์ก็ไม่เคยอยู่กับใครนาน วิบากกรรมมีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาสามีได้พาเธอเข้าไปพบกับพระครูยานวิสิทธิ์ หลวงพ่อเฟื่อง เจ้าอาวาสวัดธรรมสถิต จังหวัดระยอง เหตุที่สามีพาเข้าไปกราบหลวงพ่อเฟื่อง เนื่องจากเห็นว่าภรรยาดูเศร้าซึม จนตัวเขาเองหมดปัญญาที่จะปลอบโยน วันนั้นเธอได้ไปถึงวัดพร้อมกับสามีและเพื่อนรุ่นพี่อีกคนหนึ่ง สามีพาเข้าไปในห้องโถงกว้างพอสมควร ซึ่งหลวงพ่อเฟื่องได้ใช้เป็นสถานที่รับสอนการนั่งสมาธิภาวนา โดยมีห้องพักสำหรับจำวัดอยู่ในตัว และมีลูกศิษย์มานั่งสมาธิภาวนากันหลายคน สามีได้บอกกับหลวงพ่อเฟื่องว่าภรรยาหูดับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย แต่วันนี้ยอมลดทิฐิมาวัดได้แล้ว คุณวารุณีเล่าต่อว่าก่อนหูจะดับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนั้น มีปัญหาครอบครัว ทะเลาะกับสามีตลอด เพราะสามีชอบไปวัดที่ต่างจังหวัด ทุกวันหยุด เสาร์อาทิตย์ เพื่อไปช่วยท่านพ่อสร้างเจดีย์ สร้างโบสถ์ สร้างองค์พระบนเขา ส่วนตนเองไม่ชอบ และมีความเห็นว่าสิ่งที่สามีทำมากเกินไป จนเกือบเกิดการหย่าร้างกัน เป็นเหตุให้ต่อต้านสามี ทำให้ชื่อเสียงและภาพพจน์ของคุณวารุณีเป็นที่รู้จักในหมู่ลูกศิษย์คนอื่นๆ ซึ่งรู้จักมักคุ้นกับสามีไปในทางลบ ถูกมองว่าเป็นคนร้ายกาจ และเธอก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง หลังจากลองหัดนั่งสมาธิ ทำให้เกิดจุดหักเหจากที่เคยต่อต้านสามี ก็ลดลงจนเลิกต่อต้านในที่สุด และเริ่มค้นหาความอัศจรรย์ของจิต เวลาล่วงเลยมานานกว่า ยี่สิบ ปี ก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์เกี่ยวกับพลังจิต ที่ตนเองนั้นได้พบในครั้งแรก หลังจากหลวงพ่อเฟื่องได้บอกเชิงบังคับให้นั่งสมาธิต่อหน้าท่าน ในการนั่งสมาธิครั้งนั้น คุณวารุณีได้บอกว่า เวลาผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง ได้เกิดภาพนิมิต เหตุการณ์ที่มองเห็น ช่างเหมือนกับการดูหนัง เห็นตัวเองยืนอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา อากาศขณะนั้นเย็นสบาย ไม่ร้อนไม่หนาว มองเห็นต้นโพใหญ่ใบเขียวสด บริเวณโคนต้นโพ เห็นพระสงฆ์รัศมีเปล่งปลั่ง ผิวพรรณเหลืองอาราม ห่มจีวรเหลืองสุกใส ศีรษะมองไกลๆ เหมือนพระเพิ่งปลงผมใหม่ๆ มีแสงนวลเย็นตาเป็นรัศมีรูปวงกลม รอบองค์ท่าน ปรากฏพระสงฆ์ซึ่งมีรัศมีเปล่งปลั่งใกล้เคียงกัน นั่งล้อมเป็นวงกลม ขณะที่มองเห็นบังเกิดความรู้สึกอิ่มเอิบอย่างบอกไม่ถูก จิตใจมีพลังสดชื่น จนไม่สามารถอธิบายได้ ในขณะที่กำลังมองภาพเบื้องหน้า พลันได้ยินเสียงบอกว่า ลุกขึ้นเถอะ จะพาไปเที่ยวดูคนที่ทำผิดศีลธรรม ที่ถูกลงโทษ จะได้สะดุ้งกลัวต่อบาป ทันใดนั้นจึงได้ลุกขึ้นยืน พระสงฆ์รูปเดิมยืนอยู่ข้างหน้า แผ่นดินที่ยืนลอยได้เหมือนลิฟต์ ผ่านสถานที่ต่างๆไปเรื่อยๆ จากนั้นมาหยุดตรงบริเวณหน้าประตูไม้ใหญ่โต สูงเทียมภูเขา มีคนเฝ้า ไม่ใส่เสื้อ นุ่งแต่ผ้าโจงกระเบนสีแดง ร่างกายใหญ่โต สูงเกือบเท่าประตู เห็นเพียงแค่ขามองไม่เห็นใบหน้า ทว่าเมื่อมองเห็นพระสงฆ์องค์นั้น เขาจึงย่อตัวลง พร้อมกับนั่งพนมมือคุกเข่า ไหว้พระสงฆ์ พูดเสียงดังก้องกังวานว่า นมัสการพระคุณเจ้า ลงมาถึงภพภูมิคนบาป ประสงค์สิ่งใดหรือ พระสงฆ์ตอบกลับไปว่า พาเขามาดูคนที่ทำบาปผิดศีลธรรมเมื่อตอนมีชีวิตอยู่ ตายไปแล้วได้รับโทษอย่างไร คนเฝ้าประตูพนมมือ พร้อมกับพูดว่า ชมได้แต่อย่านาน พระสงฆ์พยักหน้ารับรู้ จากนั้นประตูจึงเปิดออกได้เองโดยอัตโนมัติ ทันทีที่ประตูเปิดออก คุณวารุณีบอกว่า เห็นกระทะใบใหญ่ เกือบเท่าภูเขา หรืออาจใหญ่กว่าด้วยซ้ำ โดยมีหินก้อนมหึมาสามหรือสี่ก้อน เป็นขารองรับกระทะใบใหญ่ เปลวไฟลุกโชกช่วงร้อนแรง จนรู้สึกเหมือนกับร่างของตนเอง แทบจะละลายสลายลงในฉับพลัน พระสงฆ์ยืนสงบนิ่ง ชั่วอึดใจ ความร้อนเริ่มคลายลงจนเป็นปกติ เหมือนไม่ได้อยู่ใกล้ท่ามกลางกองไฟ ช่วยทำให้มองเห็นภาพเบื้องหน้าได้ชัดเจน กระทะใบใหญ่มีน้ำมันที่กำลังเดือดพล่าน ภายในกระทะเต็มไปด้วยมนุษย์ ที่ต่างพากันร้องโหยหวน ตะเกียกตะกายออกจากกระทะ แต่ก็ออกไม่ได้ บางคนตักน้ำเดือดๆใส่ปากตนเอง เสียงร้องที่โหยหวน คนที่อยู่ในนั้นฟังแล้วช่างน่าสยดสยอง ตอนนั้นไม่รู้สึกตัว จึงได้ถามชายร่างใหญ่นั้นว่า คนที่ถูกต้มในกระทะ และตักน้ำร้อนกรอกปาก เขาทำผิดอะไร เขาก็ตอบกลับมาว่า คนพวกนี้เมื่อมีชีวิตอยู่ชอบกินเหล้า ชอบคอร์รัปชัน ชอบนินทา ชอบให้ร้ายคนอื่น โกหก ชอบยุให้เขาทะเลาะกัน ชอบพาคนอื่นให้เดินผิดทางธรรม ปากอย่างใจอย่าง เมื่อตายแล้วต้องรับโทษแบบนี้ บทลงโทษในนรกภูมิตามความเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าคำสอนเรื่องกฏแห่งกรรม หรือกรรมนิยามที่ให้กรรมของคนแต่ละคนเป็นสิ่งกำหนดชะตากรรมของผู้กระทำ ทำนองว่าหว่านพืชอย่างไรย่อมได้รับผลเช่นนั้น และเรื่องราวของคุณวารุณีสวัสดิภักดิ์ครั้งหนึ่งในชีวิตบนดินแดนนรกสวรรค์ ดิฉันขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่น่าสนใจในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ